วันนี้นะครับมีความคืบหน้าจากกระบะทาง BYD มาฝากแฟนๆกันนะครับ ล่าสุดนะครับมีภาพหลุดแอบถ่ายได้ของกระบะ BYD Pick up ขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกจากทางค่าย มีการเตรียมที่จะเปิดตัวในปี 2023 นั่นก็คือช่วงปลายปีนี้ BYD นะครับกำลังซุ่มพัฒนากระบะขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับสำหรับตลาดในประเทศจีน ที่กำลังเติบโตอย่างมากนะครับสำหรับรถกระบะ เนื่องจากนะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนไป หันมานิยมใช้รถกระบะกันมากขึ้นในประเทศจีนนะครับ แต่สำหรับประเทศไทยแล้วนะครับ นิยมใช้รถกระบะเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ โดยล่าสุดนะครับมีการจับภาพได้ของกระบะอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าเป็นกระบะรุ่นไฟฟ้าล้วนจาก BYD นะครับ โดยครั้งนี้นะครับอาจจะมีปลั๊กอินไฮบริดมาด้วย โดยรุ่นปริศนาเนี่ยยังคงถูกพรางตัวไว้อย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ โดยรูปทรงเนี่ยก็มองออกนะครับว่ามาแบบ 4 ประตูนะครับ เบาะนั่งจำนวน 5 ที่นั่งที่มีรูปทรงเหลี่ยมสันเนี่ยเพื่อความเสริมความบึกบึน มีระยะที่กันชนด้านหน้าและหลังสั้นกว่ากระบะทั่วไปนะครับ เพื่อให้มีความสามารถในการทำมุมไต่และมุมจากได้ดียิ่งขึ้น พร้อมติดตั้งราวหลังคาอเนกประสงค์มาให้ งานออกแบบด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยสีดำเสริมความดุดัน และมือเปิดประตูนะครับ ถูกซ่อนไว้กับตัวถังตามสมัยนิยม โดยต้องบอกว่าไฮไลท์ของ BYD ครั้งนี้นะครับ น่าจะมีขุมพลังมาให้เลือกแบบ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือขุมพลังไฟฟ้าล้วนแบบ BEV แล้วก็แบบ Plug-in Hybrid นะครับแบบ PHEV นั่นเองนะครับ คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็จะคาดการณ์หลายๆฝ่ายนะครับ ถ้าได้ออกมาปานนี้ก็จะมีสเปคที่พละกำลังอยู่ที่ 180-500 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การใช้รถกระบะในประเทศไทยเนี่ยเพื่อบรรทุกเป็นหลักนะครับ ก็ขุมกำลังเนี่ยต้องแรงพอสมควรนะครับ ถ้าใครผ่านด่านนี้ได้นะครับ ก็จำหน่ายได้อย่างดี แล้วก็เติบโตได้อย่างดีในตลาดประเทศไทยนะครับ ถ้าหากจะเข้ามา อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ในการที่ออกมาวิ่งบนท้องถนนจริงเนี่ยแสดงว่าตอนนี้กระบะทาง BYD นะครับ ได้อยู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ในการวิ่งทดสอบ แล้วก็พร้อมนะครับ แล้วก็มีหมายกำหนดการที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยในงานเฉิงตูออโต้โชว์ในปี 2023 นี้ ซึ่งงานเฉิงตูนะครับจะมีอยู่ในช่วงกันยายน คาดว่าจะมีการส่งมอบไตรมาสที่ 4 นะครับในปี 2023 และก็ไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยังไง BYD เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างแน่นอนสำหรับรถปิกอัพไฟฟ้าล้วนกับปลั๊กอินไฮบริดนะครับรอได้เลยนะครับทาง CAR Magazine Thailand ของเราเนี่ยคาดการณ์ว่า จะเข้ามาเปิดตัวในปี 2024 หลังจากที่เปิดตัวในประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทาง CAR Magazine Thailand ของเราต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ หากมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ BYD Pick up นะครับ จะรีบนำมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบโดยทันทีนะครับสวัสดี